อันใดยายเล็ก มีหยังไปควรอยู่บ่
บ่จ้ะ
แน่บ่เห็นว่าสิมี <laughs> พี่มันมากลุ่มอยู่พี่ ดูเข้าดูเข้าก็หายหั่นตัว คนที่บ่เคยทำบุญ หรือว่าคนที่บ่เคยโมทนาบุญแปลว่ายินดีกับสิ่งที่ผู้อื่นทำดี เอาบ่เป็นได้บุญ สิเป็นคือคนธรรมดา ขอแน่ขอแน่จังซี่แหม บ่นั่นให้แล้วก็ควักดึงเอาจังซี่แหม ดึงอยู่หั่นแหละ ผู้เขาเอาเป็นเขาบ่เป็นจังซั่นเด้ เขามาพนมมือมาสาธุเด้อ ขอบุญของท่านผู้นี้จงเป็นของผู้ข้าด้วยเถิด เขาก็ไปไปไป ดึงอยู่นี่แหละ แล้วไปบ่สอกใส่จักบาท <laughs> ห่วย ซั่นตัวบัดนี้มันรำคาญเด้ กูเทศน์อยู่นี่มึงบ่ได้รู้จักหยังอีหลีเด้ นั่นแหละคนบ่เคยทำบุญ คนบ่เคยโมทนาบุญ เป็นจั่งซั้น เป็นผีแล้วก็บ่รู้จักวิธีเอาบุญเด้ บ่รู้จักอีหลี บ่เคยยินดีในการที่ผู้อื่นทำความดีกับไผก็ซ่าง เห็นรถติดลมแล่นไปยู้ซอยเขาจั่งซี้ เฮ้ย ซอยหัวมึงหยังจั่งซี้ เนี่ย เห็นคนไปทำบุญจั่งซี้ก็เว้าขวาง อุ้ย บ่เห็นว่าสิได้หยังดังดอก นี่พวกนี้เป็นจั่งซี้ แต่ว่าทำมาหากินเอาแต่เจ้าของนั่นแหละ ที่สิคิดใจกว้างขวางออกซอยผู้เหลือผู้นั้นผู้นี้ก็บ่มี แม้กระทั่งนับกับลูกเจ้าของ กับญาติเจ้าของก็ยังขี้ตระหนี่ถี่เหนียว ขนาดนั้นเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ พวกเจ้าก็สิบ่เคยเห็นอยู่บ่ สิเป็นคนๆ อยู่เดี๋ยวนี้ก็เด้ <laughs> เวลาเขา <coughs> ชักชวนไปทำบุญจั่งซี้ เว้าขวางโลดจั่งซี้ บ่อึด คนซุมื้อนี้ก็เฮ็ดให้เฮาเห็นอยู่แล้ว แม่นบ่ล่ะ ทำมาหากินอยู่หาแต่เจ้าของ จิตใจก็คับแคบ เวลาผู้ใดได้ดีเฮ็ดดีมา อิจฉาริษยา พวกหมากินความคิดทั้งหลายแหล่หมู่นี้ เวลาตายลงไปแล้วก็ไปสู่นรก บักโดนแล้วเด้ บ่แม่นน้อยๆ บ่แม่นว่าสิอยู่ บ่แม่นว่าเขาค้างก็ตายชาตินี้ก็มาเป็นผีมาขอส่วนบุญแบบนี้เด้ มันหลายแสนปีแล้วเด้ อันผีบ่จักทีบจักแดนหยังนี่ ชินในการเวลาขอ คือคนเฮาขอกัน คือเด็กน้อยขอนี่นะ ขอแหน่ ขอแหน่เด้มือจั่งซี้ ก็บ่ได้ก็ควักเอานี่นะ มันบ่คือกันเด้บัดนี้ คำว่าโมทนาบุญ ใจเฮามันต้องน้อมอีหลีเด้อ ใจนี่น้อมเข้า มีความยินดีกับเขาอีหลีพุ้นเด้ บ่แม่นว่าแต่ปากเด้ ยกมือขึ้นท่วมหัวคือเปรต สาธุ เฮ็ดมือขึ้นท่วมหัว เฮ็ดกระแทกแดกดัน แนวนั้นก็มีเด้อ ถ้าแม่นอีหลีก็สาธุ ว่า บ่ได้ได้หยังเด้นั่นน่ะ กระแทกแดกดันแนวนั้น มันต้องน้อมจิตเข้าไปยินดี ขณะเฮาฟังธรรมอยู่นี่ เวลามันเกิดความยินดีกับผู้นั้นผู้นี้ มันฮอดสิน้ำตาไหลพุ้น อึกออกมาเลยพุ้น รุ่นนั้นพุ้น จั่งได้เต็มคัก บ่แม่นเว้าแบบลักษณะกระแทกแดกดันหรือเว้าใส่เขาเนาะ ผู้ใดก็สิเคยเห็นอยู่นะ เฮ้ยแต่มันนั่นสาธุ เว้าไปจั่งซี้ ผู้นึงปากเหี้ยนซ้ำมัน <laughs> เห็นคนทำดีเฮาโมทนาเอาโลด บุญเกิดจากการโมทนาบุญ คือยินดีกับผู้อื่น ยินดีออกจากใจอีหลีพุ้นเด้ โอ้ ปลาบปลื้มนำเขาอีหลีพุ้นเด้ สิว่าหยังประสา เฮาไปเห็นนักกีฬาโอลิมปิก เขาได้เหรียญทอง เฮาก็ยังน้ำตาไหลนำเขาพุ้นน่ะ สิอิหยังกับคนได้สร้างโบสถ์สร้างศาลา หรือว่าคนบรรลุธรรม เวลาเขาเจ้าเว้าเรื่องบรรลุธรรมจั่งซี้ หูย มันซึมเข้ามา จุกเข้ามาอยู่คอ นี่ล่ะโมทนา บ่หาแต่ว่าสาธุ มันปลื้มอยู่ในจิตใจเฮานี่ บุญจากการโมทนาบุญของผู้อื่น เฮ็ดให้บ่มีความอิจฉาริษยา บ่ให้ถือตนถือโต บุญเกิดจากความอ่อนน้อมถ่อมตนก็เกี่ยวกันมาเรื่อย บุญเกิดจากการตั้งตนไว้โดยชอบธรรมก็มีเด้อ อัตตสัมมาปณิธิจะ บุญเกิดจากการตั้งตนเอาไว้โดยชอบธรรม ก็คือเอาธรรมเป็นเครื่องนำหน้าเจ้าของ เอิ้นว่าตั้งตนเอาไว้ชอบธรรม บุญเกิดจากการขวนขวายทางบุญ ชักชวนผู้นั้นผู้นี้ให้ความสะดวกสบาย นะ บุญเกิดจากการกล่าววาจาอันเป็นสุภาษิต ให้ธรรมะเป็นทาน หรือว่าสุภาษิตอันใดที่มัน บางทีเฮาก็บ่ได้อยากสอน แต่ว่าเฮาใช้กุศโลบายกล่าวธรรมสุภาษิตเวลาเขาเกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ คือคำว่าอัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนเด้อ อย่าไปคิดหวังผลพึ่งผู้อื่น เฮ็ดเอาเองเจ้าของ จั่งซี้ นี่เอิ้นว่าบุญเกิดจากการกล่าวสุภาษิต บุญอันเกิดจากการอ่อนน้อมถ่อมตนมื้อนี้ นั่นแหละ ทางบุญมันต้องมีจัก 10 อย่าง 10 ทางเด้ <coughs> ล้วนแล้วแต่น้อมเฮ็ดให้การวางตัวตน วางตัวตนออก ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ล้วนแล้วแต่เป็นกุศลเพื่อสิให้ขจัดความถือเนื้อถือตัว ความถือมานะทิฏฐิในเจ้าของเอง เห็นคนทำดีนั่นน่ะ โมทนานำเขาโลด แม้กระทั่งรถติดหล่ม ยู้ซอยเขา หรือยู้บ่ทันจั่งซี้ก็ดีใจนำเขาโลด เฮาก็โดยความอยากเป็นนี่แหละ เฮาก็อยากเห็นแต่ผู้ใดเป็นคนดีซอยเหลือกันตั๊วเนาะ อยากเห็นผู้ใดเบิดโลกนี่ อยากให้มีแต่ความรักความเมตตาเอื้อเฟื้อซอยเหลือซึ่งกันและกัน บ่อยากมีผู้ใดฆ่ากันซะเลยพุ้นเด้ ถึงขั้นว่าทุกๆคนนี่บ่อยากให้มีการพลัดพราก บ่อยากให้เจ็บไข้ได้ป่วยเลยแม้นิดหนึ่งก็บ่อยากให้มีพุ้นเด้ แม้กระทั่งมดดำมดแดงไส้เดือนนี่ บ่อยากให้มี บ่อยากให้เขาเจ็บปวด บ่อยากให้เขาพลัดพราก บ่อยากให้เขาป่วยเลย ตายแล้วให้เขาไปนิพพานทันทีเลยพุ้นละ จิตใจนี่เป็นจั่งซี้ถึงขนาดนี้ คำว่าสิไปอิจฉาริษยาตีฆ่าผู้ใดบ่มีดอก บ่มีเลย การทำบุญหลายอันหลายอย่างสิ แม้กระทั่งว่าง่าไม้หรือหนามขวางทาง เฮาเก็บออกก็เป็นบุญเด้นั่น บ่ได้แม่นเด้ว่าสิมาหาเฮ็ดแต่นำคนอย่างเดียว บ่แม่นแต่ว่าสิให้พระอย่างเดียวเด้ การให้ความสะดวกสบายผู้อื่น ย้านเขาเจ็บปวด มื่นล้ม หรือย้านเขาเหยียบเศษแก้วเศษหยังตามถนนหนทางมันปัดออก เก็บออก มันเป็นบุญทั้งนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นการขจัดมานะทิฏฐิในตัวเองออกทั้งนั้นแหละ บุญเกิดจากการแนะนำทางบุญ มื้อนี้ก็แนะไป แนะไปแล้วก็แล้วไป เขามาก็มา บ่มาแล้วก็แล้วไป ล้วนแล้วแต่เป็นการลดละของเจ้าของทั้งนั้น เฮ็ดแล้วก็เกิดความสบายใจเบิด คนเบิดโลกนี่ ทำมาหากินกัน แต่ละคนมีพื้นฐานจิตใจในความเห็นแก่ตัวทุกๆคนนั่นแหละ ขึ้นชื่อว่าความเกิด ทุกคนมีพื้นฐานจิตใจ คือความเห็นแก่ตัวทั้งเบิด แต่ว่าในความเห็นแก่ตัวนั้น ย่อมมีความรัก และก็ความปรารถนาซึ่งความสันติสุข มาสู่ตนทุกคนทุกคน ถ้าธรรมะของพระพุทธเจ้าเฮาออกไปทั่วโลก คือสิดี สิบ่มีการแย่งชิง อุปนิสัยของคนไทยเฮามันก็มีมาแต่บรรพกาลก่อนอยู่แล้ว เป็นคนที่มีความเมตตาสงสาร เป็นคนที่มักซ่อยเหลือกันเด้ เพราะว่าเฮานั่นล่ะ เป็นเชื้อมาจากเมืองมคธ กรุงราชคฤห์ เป็นเชื้อมาจากพู้น อพยพตอนมากที่สุดคือตอนที่อิสลามเข้ามาเผาทำลายนั่นเอง ที่แรกก็มาค้าขายจากคนที่มาก่อน มาค้าขาย เดินทางมาก่อน คนพุทธแท้ๆ สิมีอุปนิสัยนิสัยนี่คือการซ่อยเหลือกัน และเป็นคนที่มีเมตตากรุณานั่นแหละ นี่แหละคือคนพุทธแท้ๆ แล้วก็เป็นการทำบุญสั่งสมมาแต่เนิ่นนานแล้ว บ่แม่นหาก็เป็น ตายอยู่พุ้นมาเกิดอยู่พี้ ตายอยู่พี้ไปเกิดอยู่พุ้น หมุนเวียนกันไปอยู่ในนี่ ในพุทธศาสนานี่แหละ พุทธศาสนาบ่มีการอยากเบียดเบียนผู้ใดอยู่แล้ว คือประเทศไทยเฮานี่ หนีล้นจนหนีมา จนว่าบ่มีหม่องสิหนีอีกแล้ว มันติดทะเล เลยได้ตั้งสู้เอา พวกเฮาเป็นชาวมคธ พวกกรุงราชคฤห์ พวกนี้ที่หนีมานั่น เป็นเชื้อพระพุทธเจ้าเบิดแล้วอยู่นี่ ฉะนั้นตอนที่หนีมาหลายที่สุดเลยคือตอน เขาเผาเมืองนาลันทาเพราะว่าฆ่าเบิดเลยฆ่าพระเป็นแสน ตัดหัวตัดคอมีเบิดนั่น พระเพิ่นก็ปล่อยวางโพด ปล่อยวางโพดอันนั้น <laughs> เลยกลายเป็นปล่อยปละละเลยของบ่สู้ สู้กันหนีเนี่ยเถาะ <laughs> คำว่าสู้นี่บ่แม่นฆ่าให้ตายหรอกหนีเอา จังว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ บ่ว่าสิเป็นทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเนี่ย เฮาจำเป็นต้องถิ่มมันเบิดทุกอย่าง พระนิพพานแลกมาโดยทุกอย่าง เป็นของที่มีค่าสูงสุด สมบัติใดๆในโลกนี้ ต้องแลกด้วยสมบัติใดๆในโลกนี้ แม้กระทั่งชีวิตเจ้าของพุ้นละมันจังสิได้ ถ้าเฮาสูญเสียความโลภแล้วความโกรธก็บ่มีดอกความหลงก็บ่มีดอก เพราะว่าสามอย่างเกิดจากความอยากตัวเดียวคือโลภนั่นเอง ฉะนั้นพระนิพพานจำต้องแลก ถ้าผู้ใดบ่แลกถ้าผู้ใดยังอยากมีอยู่อยากเป็นอยู่นั่นก็ต้องเกิดเวียนว่ายไปในหั้น เฮาต้องถิ่มญาติพี่น้อง ออกจากจิตใจคือความยึดมั่นถือมั่น เฮาต้องถิ่มไปเบิดทั้งลูกเต้าเหล่าหลานผัวเมีย พ่อแม่ถิ่มทั้งเบิด เฮาต้องปล่อยสิ่งตัวนั้นออกจากความยึดมั่นถือมั่น แต่ว่าเฮาบ่ปล่อยปละละเลยเฮาปล่อยวาง พ่อแม่เฮาก็เป็นผู้มีคุณอยู่แล้ว ตามธรรมชาติแห่งสมมุติทั้งหลายเฮาก็ต้อง บำรุง เลี้ยงเพิ่นคือเพิ่นเลี้ยงเฮา แต่ว่าสิ่งที่เลี้ยงเพิ่นได้ดีที่สุดแล้วก็มีอานิสงส์มากที่สุดผู้ใดก็สร้างเฮ็ดให้พ่อแม่เข้าสู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งได้ผู้นั้นถือว่าได้ชดใช้บุญคุณพ่อแม่เบิดเลย ซ้ำสิมาแบกใส่บาป้อนข้าวป้อนน้ำจนเฒ่าเพิ่นตายนี่ยังบ่ทันได้เศษเสี้ยว เพราะว่าการนำเข้าสู่ พระพุทธเจ้าพระธรรมสงฆ์ได้ เป็นหนทางการพ้นทุกข์ของเพิ่นเองพร้อม ฉะนั้นจึงขึ้นชื่อว่าให้เบิดแล้ว โบราณแต่กาลเก่าเข้าใจว่าแต่งงานแล้วเอาค่าดองให้พ่อให้แม่นั่นเป็นการชดใช้บุญคุณพ่อแม่แล้วแม่นบ่ ยังมันบ่ทันได้เศษเสี้ยวมันมีแต่เอาทุกข์ให้เพิ่นอีกกว่าเก่าจักหน่อยก็ออกลูกมาให้เจ้าเลี้ยง ผิดปะเลิกกันไปหังหนักกว่าเก่าอีก จังซั่น บ่แม่นเด้อ การชดใช้ค่าน้ำนมบ่ได้แม่นว่าแต่งงานแล้วเอาค่าดองให้เด้ <coughs> พวกผู้ชายเขาว่าได้เปรียบ บวชเป็นการชดใช้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ยังอีก ต้องนำพ่อแม่เขามาถือถึงขั้นพระรัตนตรัยได้แต่ว่ามันมีภาษีกว่าผู้หญิง ถ้าพ่อแม่บวชมันเข้าวัดเองโดยปริยายได้บ่ถ้าบ่ไปก็อยากอายเขา เนาะ <laughs> โอ้ยลูกบวชแท้ๆยังบ่ไปจังหันจังเพลอยู่เนาะก็ว่าเด้ก็เลยได้ไปแบบฝืนๆเฮ็ดไปเฮ็ดมาได้ก็มี ต้องแม่น อันนั้น พากันเอาไปคิดพิจารณานำเด้ฟังแล้วบ่แม่นว่าเอาถิ่มไว้นี่เด้ก็เป็นของข่อยคือเก่า <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเว็นให้มันมีช่วงจังหวะ ดึงธรรมะเข้ามาเปรียบเทียบ เพราะว่าชีวิตประจำวันน่ะ มันก็คือธรรมะอยู่แล้วล่ะ ไปเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ บ่ ถูกใจหรือถูกใจก็เอานำธรรมะนี่เข้ามาเทียบเอา หูได้ยินได้ฟังสิ่งที่ถูกใจหรือบ่ถูกใจก็นำเข้ามาเทียบเอา มันก็เกิดจากอายตนะเฮาแหละตาหูจมูกลิ้นกายใจละอายตนะก็ดี หลีกให้มันเป็นลบให้มันเป็น นะพระนิพพานนั่นจึงขึ้นชื่อว่าจำต้องแลกด้วยทุกอย่างจังสิเป็นไป ถ้ายังมีความมีและความเป็นก็เกิดอีกถ้าผู้เสียดายอะไรอยู่หั่นก็เกิดอีกก็เท่านั้นแหละ การเฮ็ดกับวัดวาศาสนานี่บ่ได้หยังเลยเด้อมีแต่เสียกับเสีย จะไปหวังผลกำไรว่าถ้า100แล้วกูสิได้กำไร200อย่าไปหวังเด้ บ่มีนะ มีแต่เสียทั้งนั้น เสียเวลาการงานของเจ้าอีกแม่นบ่ล่ะ แทนที่สิไปหาขุดขี้โปมได้20โต30โต <laughs> แต่ว่านี่กลับเสียตัวนั้นออกไปอีก เข้าใจว่าล่ะยายเกี่ยว
สวัสดีค่ะ
<laughs> จะได้กำไรหยังจักบาทหรือยังแต่มาเฮ็ดนำนี่
บ่ได้จักบาทค่ะ ได้พอใจนะค่ะ
นั่นแหละ ฉะนั้นศาสนาของพระพุทธเจ้าเฮาพระศากยบุตรเฮานี่ อยู่ได้เพราะว่าศรัทธาบ่ได้อยู่ได้เพราะว่ามติที่นิยมเห็นชอบของไผใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าศรัทธาต่างหากที่เพิ่นอยู่ได้ ด้วยความศรัทธาของแต่ละคนแต่ละคนแต่ว่าทุกคนที่มากระทำมีแต่เสีย บ่มีได้จักอย่าง เข้าใจว่าล่ะ เสียความยึดมั่นถือมั่นเสียความเป็นตัวตน เสียความอยาก นะ สุขอันสูงสุด ที่เพิ่นเทียบไว้ปรมังสุขัง คือสุขเกิดจากการ ไม่มีเด้อ ถ้ามีเด้พวกเจ้าคิดว่ามีความสุขในการมีนั่น พวกเจ้าต้องหวงแหนและรักษา แม่นบ่ ต้องห่วงและกังวล เพียรพ่านผ้าให้พวกเจ้าไปเกิดอีกซ้ำดีบ่ดี ห่วงหมาเกิดเป็นหมา ห่วงแมวเกิดเป็นแมวดีบ่ดีมันเป็นเห็บแมวมันบ่แม่นเห็บหมา มันเป็นโตแมวซ้ำ ได้หอม เงี้ยบ่ล่ะ โอ้ยแมวนั่นอันนี้นั่นลองไปเป็นเห็บเหามันเด้ <laughs> ความผูกพันความอาลัยทั้งหลายเหล่านั้นแหละ ให้เข้าใจคำว่าปล่อยวางกับปล่อยปละละเลยเด้อ เฮาเลี้ยงมันเพื่อเอาบุญก็พอล่ะเฮาบ่ได้หวังผลประโยชน์จากมัน สัตว์เลี้ยงทั้งหลายที่เฮาเลี้ยงเอาบุญน่ะคืออย่าไปหวังผลประโยชน์จากมันนั่นจังเป็นบุญ สิ่งใดที่เข้าใจว่า คือเลี้ยงหมูจังซี่ให้มันอ้วนได้ราคาแพงว่าได้บุญบ่แม่นเด้ไก่ก็เอาไว้ขายแล้วไว้ฆ่าเด้ <laughs> งัวควายก็เอาไว้ขายแล้วไว้ฆ่าเด้ บ่ได้แม่นว่าเลี้ยงกูได้บุญหลายกูเลี้ยงงัวอุ้ยอ้วนกูได้บุญหลายบ่แม่นเด้ <laughs> ให้นำไปพิจารณานำแต่ละมื้อแต่ละเว็นให้มันแทรกซ้อนกันแน่ในการทำมาหากินในการงานชีวิตประจำวัน ก็คือดึงธรรมะนี่เข้ามาแทรกซ้อนเด้ต้องเอาจริงเอาจังอีหลีพุ่นเด้จังสิได้ เฮ็ดส่ำใดส่ำหนึ่งเฮ็ดเล่นๆเฮ็ดเล่นก็ได้เล่นๆนั่นล่ะ เฮ็ดพอครึ่งๆเก้อๆกะๆนี่ก็ได้เก้อๆกะๆนั่นล่ะ เฮ็ดจริงได้จริงเด้ เฮ็ดส่ำใดได้ส่ำนั้นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของเจ้าของเอง รู้เองเห็นเองเฮ็ดเองเป็นเอง เอาส่ำนั้นแหละพอ
สาธุ